เห็นหน้า เห็นหน้าเห็นตามันเป็นยังไง เอาถ่ายยังถ่ายยังนี่ กูยังไม่เริ่มต้นเลยเว้ย ถ่ายใช่ไหมนี่ เอา เดี๋ยวจะมาวิจารณ์นักเรียนเราให้ฟังดูที่ว่าจะมีความรู้สึกอย่างไร อ๋อผมจะถือว่าเป็นการเปิดอกคุยเลยว่ามันเป็นยังไงวิพากษ์วิจารณ์ เท่าที่ครูดูนะ พฤติกรรมของพวกเราเลย ตั้งแต่สอนมาปั๊บ ครูว่ารุ่นนี้ครู เป็นรุ่นที่เด็กน้อยที่สุด แล้วก็ แทนที่เด็กน้อยแล้วนักเรียนจะได้ดีนะ กับ ไม่คือ ไม่คือไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ครูก็เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกันนะกับ การที่จะต้องมารับภาระ อะไรหลายๆอย่าง เริ่มใกล้เกษียณแล้วก็เริ่มอยากสบายบ้าง ก็คือ เวลาสอนปั๊บ กับนักเรียนแล้ว การเรียน วิทยาการตอบสนองอะไรเหมือนกับถูกบังคับมาแหละที่ครูมองดูนะ มีรุ่นนี้แหละได้สอน2 ปีแต่ กลับแย่นะ ไม่รู้นะครูว่าแย่นะ ก็คือไม่เคย ทำอะไรก็ไม่เคยมีความมุ่งมั่น ดู ระเหยสนุกกันไป เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ครูโดนครู อื่นด่าแต่ป.6 เนี่ยแหละ เยอะที่สุด ถูกไหมล่ะเพราะด่าป.6 มันสะเทือนถึงครูประจำชั้นนะ อย่างนั้นครูประจำชั้นไม่เคยดูแลเอาใจใส่เลย เจอประจำ กับพฤติกรรมของพวกเราที่ ไม่เป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้อง ทำแต่ตัวสิ่งไม่ดีให้ เหมือนกับดูเมื่อเช้าอะท่องสูตรคูณ ท่องครับเหมือนไม่อยากท่องอะเรียกว่าเหมือนถูกบังคับให้ท่อง นั้นต่อไปไม่ต้องท่องก็ได้ เอาแบบสบายเลยครูก็จะได้สอนแบบสบายเห็นไหม ครูวันนี้ครูก็พยายามปรับตัวเองอยู่ว่าต่อไปครูไม่บังคับแล้ว สอนอย่างเดียว เพราะ ไอ้ความหวังที่ตั้งไว้น่ะ มันหมดแล้วแหละ เพราะพวกเราไม่มีความมุ่งมั่น ทำอะไรปั๊บ ไปตามกัน ไม่มีใครที่คิดจะแยกหรือทำตัวให้มันออกมา เมื่อรวมกลุ่มกันมันก็ต้องดูทั้งกลุ่ม พฤติกรรมเหล่านี้ มันเป็นพฤติกรรมที่เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ อนุบาลแล้ว เพราะเวลาสอนแล้วมันมีรู้ไหมมีพฤติกรรม ต่อต้านครูตั้งแต่ครูสอนมาไม่เคยมีที่นี้แหละที่เรียนแสดงพฤติกรรมต่อต้านครู รู้ไหมรู้ได้ยังไงพุทธรู้ไหม บอกอะไรแล้วไม่เคยเชื่อฟัง พอบอกปั๊บ เถียง หน้าบูด เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันบ่อยจนครู
เหมือนหน้ามึงอะ
เริ่มเบื่อแล้ว เริ่มเบื่อแล้วนะครู งั้นไอ้บอกความหวังพอครูไม่เอาไม่สนใจแล้วไปครูก็จะอยู่เฉยๆ เพราะจะตามใจ ใครที่ชอบแบบนั้นแหละเพราะน้อยๆอ่ะ มันไม่ที่โรยหรอก มันก็จะเหมือนทั่วไปแหละ เพราะว่าถ้าเราอยากจะเป็น ที่หนึ่งเนี่ย มันต้อง โดดเด่นทุกอย่าง เพราะไปดูพฤติกรรมแล้วแต่ละคนอ่ะ มันมีความกระตือรือร้น เขียนศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหม ที่เหลือ เขาไม่ถูกหมดไอ้คนนี้ไม่เคยมีถูกหมดไม่เคยคิดจะแก้ไข ไม่เคยคิดจะ ทำอยู่ไปเหมือนถูกบังคับให้เขียนไป ไม่โอ้ไม่ต้องไปก็ไม่ต้องเขียนหรอก สอนแล้วก็ให้เธอ เขียนไปเองไป นี่คือความสุขของครูนะที่บอกไว้ว่า ไปครูก็จะปล่อย ตามใจพวกเธอชอบไหนที่จะเอาแบบนั้นแหละ ต้องมาเหนื่อยทำไม ต้องดูแลต้องมาด่าไปว่าที่ปั๊บหน้าบูดหน้าบึ้ง พฤติกรรมนี้เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่ครูไม่อยากสอนอะ ทำแบบ เฉย ตีหน้าตาย มึน มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้นะ รถที่สอนยากเหรอเรื่องนี้ เพราะ ถึงเวลาทำงานคุณยังไม่อยาก ใช้หมดทุกคน เพราะอะไรนี่แหละพฤติกรรมไอ้หน้าบูดหน้าบึ้งนี่แหละผู้เอาเปรียบ เริ่มตั้งแต่อะไรที่ รู้จักพูดภาษาคนฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไหม จำได้ไหมอย่าพูด
จำได้ค่ะ
ทำเฉยไม่รู้เรื่อง แล้วก็ พูดไปกับไม่ฟังครู ฟังแต่เพื่อนแมวแอม ใช่ไหม เขาจูงจมูกได้ง่ายเหมือนควายอ่ะเพราะว่าเราพาทำอะไรก็ทำได้เหมือนควายอ่ะเขาเรียกว่าถูกจูงจมูกได้ง่าย ความคิดเจ้าของมี ไอ้พวกมันหาหมู่อยากร่วมกันไง พฤติกรรมมันเลย ครูก็เริ่มเบื่อหน่ายแล้ว ยิ่งมาเจอไอ้วันศุกร์อีกปลูกต้นไม้อีก แต่พฤติกรรมออกมาที่ ว่าต่อไปครูไม่ใช้นักเรียนแล้วล่ะ ให้นักเรียนแบบสบายครูบอกแล้วว่าใครไม่อยากทำให้อยู่ในห้อง ถ้าใครไม่อยากทำไม่ต้องไป ใช้งานแล้วก็ ไม่ได้งานอะไรสักอย่าง กลับไปทำให้เสร็จ ทำไมไม่ทำไม่เสร็จว่าโฟกัส
ถ้าน้ำแข็งมันถอนไม่ออก
ฮะ
ไอ้แปรงจะถอนไม่ได้
มีสมองไหม มีสมองไหม
ดินมันแข็ง
ฮะนี่มันแข็งมีสมองไหมกิ่ง เฮ้ยไอ้ต้องบอกเขาสิ อีคิว ดินมันแข็งทำไง
เอาน้ำมาลด
ฮะ
เอาน้ำมา ลด แล้วก็ถอนออก
เปรมันไม่สะอาดไหม มีแต่ครูถากไอ้ที่ถอนไม่สะอาดมีแต่ครูถากก่อนจะปลูกอ่ะ ดินแข็งทำไง ของแหม
จอบ
จอบก็มีเสียมก็มี แล้วไปนั่งโง่เอานิ้วมือจะถอนอยู่อย่างนั้นน่ะ เสียมมีไหมไอ้กิ่ง จอบมีไหม กูก็อยากให้มันเสร็จ คราวหลังจะได้มาปลูก เธอก็อ้างเนี่ยดินมันแข็งถอนไม่ได้ แล้วเรามีความคิดไหมล่ะแค่นั้นน่ะ แต่ที่คราวหลังเราจะได้มาปลูก เตรียมเล่น กับอันนี้ก็เรียกว่าพฤติกรรมประชดครูนะ ครูให้ จีจ้าไปดู ทำท่า ใช่ไหม โฟกัสเห็นจีจ้าไปตรวจไหม
ก็เห็น
แล้วก็เธอก็นั่งอย่างนั้นแหละเขาทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
รอแต่ค่าเวลาให้หมดเวลา ใช่ไหมยายกิ่ง ไอ้ใจจริงอยากเล่นวอลเลย์บอลแต่ มันไม่เสร็จไม่ใช่กูทำยังไงล่ะ มันไม่มีสมองคิดไง รอแต่ครูสั่ง สั่งปั๊บไม่เคยถูกเลยอยากทำแต่ไม่เคยทำถูกขั้นตอนไม่เคยเรียนรู้อะไรสักอย่าง ทำแต่ตามใจตัวเองไม่เคยฟังแล้วครูบอกอะไรปั๊บก็ไม่ฟังอันนี้มันเจอประจำไง จนไม่ค่อยอยากจะสอนแล้วอ่ะ มาสอนปั๊บเลยก็ไม่ได้เอาตามเดี๋ยวหรือปั๊บ ก็จะมีคนคอยพาหยุด คอยพาคุย มีไหมไอ้กิ่งถือว่ามีไหม
มีค่ะ
ไอ้พฤติกรรมนี่แหละเนี่ยแบบนี้แหละที่ครูไม่ชอบครูไม่อยากสอนไง กับไอ้คนดีๆกับต้องมาเสียกับไอ้พวกนี้แหละ ไอ้พวกความคิดที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย พวกต่อต้านครูอ่ะเข้าใจไหมพฤติกรรมต่อต้านครู แล้วครูสั่งก็ ไม่ทำไม่ แล้วจะมาเรียนครูทำไม ครูสอนบอกปั๊บเธอบางคนอ่ะ กลายเป็นว่าต้องรับผิดชอบทั้งห้อง กับ ปลาตัวเดียวมันเหม็นมันเน่าตายมันก็เหม็นทั้งหมดแหละ ครูก็จะอยู่เฉยๆสบายที่ไม่ต้องเดือดร้อนด้วย ไม่ต้องรับผิดชอบเยอะ เหมือนครูคนอื่น ดีไหมโฟกัส นะ
ก็ค่ะ
ดีโอ้มันก็ดีสำหรับครูเนาะครูก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไร จะทำอะไรก็ไปครูก็ปล่อยไป ตามใจ เพราะเด็กทุกวันนี้มัน แตะต้อง